โอเคก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมมิสเตอร์นนทรีเกมเมอร์นะครับอ่า วันนี้ผมจะมา บอกตัวที่ผมใช้ แอปพลิเคชัน เฮ้ยเออแอปพลิเคชันที่ผมใช้อัดคลิปนะครับอืม ก็จะเป็น AZ Screen Recorder นะครับ อ่าตอนนี้ใช้ เกม Screen Recorder อยู่นะครับอืมเพราะว่าอัดไปตั้งค่าไปมันก็จะไม่ได้นะอืม วิธีการโหลดเข้าไปใน Play Store คลิกคำว่า เอ แซด นะครับ มีอันแรกไปเลยอ่ามันจะมีตัวอัดของมัน กับตัวตัดต่อของมันนะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว ให้ทุกท่านเข้าไปในแอปของมัน มันจะขึ้นเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ กดตั้งค่า อ่า อ่าทั้งหมดนี้ก็ดูตามผมเลยนะครับเพราะผมใช้เป็น Nonnyคือ ถ้าอย่างกดปิดก็จะไม่มีเสียงของเรา เลยทุกอย่างเลยนะอืม อ่ากดตรงนี้คือเนี่ยทำให้เป็นอย่างเงี้ย อ่าคือแสดงนิ้ว ตั้งค่ากล้อง อ่า เราต้องซื้อเอานะครับ นับถอยหลังสามวิหรือกี่วิก็ได้แล้วแต่คุณครับ พื้นที่จัดเก็บไฟล์ตัวการอัดวิดีโอนะ ผมเอาเป็น หน่วย หน่วยความจำภายใน ใครที่มี เอส ดี card ที่มี ความจำเยอะก็เอาใส่ใน เอส ดี card นะครับ อ่าวิธีการจะอัดก็ กดตัวแดงนี้เลยครับ อ่าเพียงนี้ทุกท่านก็ อัดคลิปได้ลื่นปือสะดือโบแล้วนะครับ นี่ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ